โหแค่สองวัน ดอกอะไรไม่รู้ทุกคนแต่สวยมากดู ที่หน้าบ้าน สวยจริงๆดอกอะไรอย่างเนาะนี่ ใบเป็นแบบนี้นะทุกคน ออกดอกเต็มไปหมดเลยดู หอมไหม ดูเกสรนะ อืมหอมมันอ่อน สวยมาก ดอกอะไรไม่รู้ทุกคนแต่ว่าดูสิ เต็มไปหมดเลย ขึ้นเป็นช่อเป็นช่อเลยนะ นี่นี่ดูช่อนี้ ต้นแค่นี้แต่ดอกเต็มเลยเห็นไหม <coughs> ดอกอะหยังเจ้าดอกอะหยัง เดี๋ยวมันจะบานเต็มที่นะบานทุกต้นก็จะสวย